ทางเราพบงูนะครับครับผมนี่ น่าจะเป็นกระบะนะครับ แล้วจุดหมายที่เรา มาตามหาวันนี้นะครับ เป็นกลางคืนนะนี่ เราลงมาด้านในนะครับ ผมก็จะเป็นแนวโถงนะด้านหน้านะครับ นี่ ด้านนอกก็ ในแนวหน้าถ้ำก็จะเป็นลักษณะยาวนะครับ แล้ว ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพรานต่ายสายป่านะครับ นี่วันนี้พรานต่ายก็ เดินทางประมาณ 7:30 นะครับวันนี้ พรานต่ายก็จะพา FC นะครับผมไป ตามหาถ้ำสหายนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในเขาลูกนี้นะครับผม นี่ เพราะว่าจุดนี้ที่เราเดินขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น ทาง ที่ ชาวบ้านสัญจรขึ้นไปนะครับผมหรือว่าเมื่อก่อนประมาณพ.ศ. 2529 นะครับ ก็จะ มีการสัมปทานป่าไม้นะครับผม นี่ซึ่งวันนี้เราก็จะเดิน ทางในแนวนี้ไปนะครับ แล้วก็จะ ขึ้นไปสำรวจถ้ำสหายนะครับ ระยะทางจากนี้ไปก็ประมาณ2 กิโลนะครับผม เดี๋ยวยังไงไปติดตามกับพรานต่ายได้นะครับ วันนี้นะ ไปครับผม นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับผม แดดเริ่มออกแล้วครับ แล้วก็เดินทางแต่เช้าเนาะวันนี้เพื่อไม่ให้เพื่อสายๆมามันร้อนนะครับผมเราก็ต้องเดินแต่เช้านะ ไปครับผม นี่ครับเราก็เดินมา สักระยะหนึ่งแล้วนะ โอ้ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงนะครับผมเดี๋ยวเราก็ ค่อยเดินไปเรื่อยนะครับผมวันนี้เนาะ นี่ โอ้บรรยากาศนะครับตอนเช้าๆนะครับ แบบ สวยงามนะครับผมแล้วก็ จุดนี้ก็มีแต่กอหน่อไม้นะครับนี่ กอหน่อไม้ไร่นะ ด้านล่างเหมือนมีน้ำตกนะครับผมเพราะว่าด้านล่างด้านหน้านี่คือจะเป็นแนวร่องน้ำขึ้นไปจนถึง หน้าถ้ำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตรงหน้าถ้ำนี่คือจะ มีน้ำอยู่หรือเปล่าน้ำตก ไหลอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราพาไปนะครับผมไป ครับผม ระหว่างทางเราพบงูนะครับ นี่ งูอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนี่ น่าจะเป็นกระบะนะครับ มีพิษนะครับตัวนี้นะนี่ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือ ระหว่างทางนะครับผมเรา ไม่ไหวนะครับแบบนี้นะ เราก็ต้องรีบก่อนเนาะครับผมอันตรายนะ โอ้นะครับ ระหว่าง เราเดินมานะครับเราใกล้จะถึง ถ้ำสหายแล้วนะครับผม ถ้ำสหายก็อยู่ในแนวตรงด้านหน้านี่แหละครับประมาณกิโลนึง อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับเพราะว่าป่ามันลึกเนาะ เราเดินขึ้นมาก็เหนื่อยมากเลยนะ เริ่มขึ้นมาที่สูงแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับผม หน้าน้ำตกจะตกอยู่ตรงหน้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ใช่ตรงจุดที่ น้ำตกอยู่หน้าถ้ำหรือเปล่า โอ้ถ้าใช่นี่คือ มันน่าจะสวยนะครับ นี่ ไปนะครับผม วันนี้ก็เดินป่าคนเดียวอีกตามเคยนะครับ เพราะว่าทีมงานเราก็ยัง ไม่ได้มารวมตัวกันเนาะ ไปครับผม นี่นะครับเราขึ้นมาที่สูงแล้วนะครับ ก็จะเป็นแนวไม้โกะแล้วก็เป็นป่าลึกนะครับผม เป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับจุดนี้นะ นี่เราก็จะลัดเลาะไปด้านบนแล้วก็โค้งไปนะ ไปครับผม โอ้ เหนื่อยมากเลย ไป นี่นะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะ โอ้นะครับผม ป่าช่วงนี้ก็ยังมีดอกไม้สวยๆนะครับนี่ ยังมีดอกไม้สวยๆให้ชมนะครับตอนนี้เนาะ น่าจะเป็นพื้นที่ที่ยัง สมบูรณ์อยู่นะครับผมนี่ อันนี้ ไม่รู้ดอกอะไรนะครับผม เป็นสีม่วงสวยๆนะครับตัวนี้นะ แล้วก็จุดนี้ก็ยังมีดอกไม้ สวยๆนะครับผมยังพอได้ชมเนาะ เราเข้าป่าลึกนะครับผม นะอันนี้คือจุดหนึ่งระหว่างที่เราเดินเข้าป่านะครับ ก็ชมธรรมชาติไปด้วยนะครับผม นี่ หลังจากที่เราเจองูเนาะ อันนี้คืองูพิษนะครับงูตะบะนะครับ ซึ่ง ผมว่าน่าจะเกิดจากที่มัน ถ้าเขาบอกว่าถ้ามันลม นี่ถ้ามีลมหนาวมาแบบนี้นะคือสัตว์มีพิษจะออกนะครับผม ซึ่งพรานต่ายก็รู้อยู่ว่า สัตว์มีพิษจะออกนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ที่เป็นงูใหญ่งูอะไรก็ตามที่มีพิษนะครับเพราะว่ามันจะพราง ตัวได้ดีจากเสียงลมนะครับผมซึ่งมันจะมาจับเหยื่อเนาะ อ่ะยังไงก็ พรานต่ายก็จะลัดเลาะลงไปตรงนี้นะครับผมไป ดูกันนะครับถ้ำเราก็ใกล้จะมาถึงแล้วเหลือประมาณ150 เมตรเดี๋ยวเราลงไปในแนวนี้นะครับผมไป นี่ นี่นะครับผม เราก็จะถึงแล้วเนาะ จุดที่เราจะลงไปนะครับสำรวจนะครับ โอ้นะครับผม มาเจอ จุดนี้นะครับนี่ มีแต่เครือไม้ขนาดใหญ่นะเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือระหว่างที่เราจะลงไปหน้าถ้ำนะครับผมเราก็มาพบกับเครือไม้เนาะ โอ้ดูนะครับผม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ บ่งบอก ถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับผม นี่ ด้านหน้า ถ้ำก็น่าจะมีน้ำตกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับ นี่ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม น้ำตกของเราเนาะ อยู่หน้าถ้ำสหายที่อาศัยอยู่นะครับมีแหล่งน้ำไหลตลอดปีนะครับจุดนี้นะ นี่น้ำไม่ขาดนะ โอ้นะครับผมไป นี่นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับจุดที่เราจะ ลงไปสำรวจนะครับนี่เป็นน้ำตกด้วยนะครับผม โอ้ นี่ครับด้านหน้าถ้ำก็ จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับนี่ เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากป่าทึบเลยนะครับ เราก็ระวังตัวด้วยนะครับผมเราเข้าไปสำรวจถ้ำเนาะ นี่ด้านหน้าที่ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับผม ไปครับผมไปกัน ไปดูกันว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม โอ้จุดที่เราเดินผ่านนะครับผมเห็นไหม นี่ จุดนี้ก็เป็นต้นไม้ที่มันโค่นลงแล้วนะ นี่ เสียดายเนาะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้อะไรนะครับ นี่น่าจะ รากน่าจะเน่าแล้วก็โค่นลงนะครับผม โอ้นะครับ มาแล้วก็มาถึงจุดนี้นะครับผม เราก็มาเจอ นี่นะครับผม แมลงทับนะครับที่ อยู่จุดนี้นะครับเพราะว่าฤดูนี้คือ แมลงทับก็จะไข่ลงพื้นแล้วก็ ตายนะครับผม นี่อันนี้เป็นวัฏจักรของ แมลงทับนะครับผม นะนี่คือจุดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับจุดที่เป็นถ้ำสหายนะครับหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกถ้ำสนะนะครับ โอ้นะครับผม มีน้ำตกไหลลงจาก หน้าผานะครับสวยงามมากเนาะ นี่นะครับผม อันนี้คือบรรยากาศตรงหน้าถ้ำนะครับ นี่อันนี้คือจะเป็นแนว ชะง่อนหินนะครับ แล้วก็มุดเข้าไปลึกๆนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างนะครับ ว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม นี่อันนี้คือ ในแนวถ้ำนะโอ้พรานต่ายก็ไม่ได้ถือ ไฟมานะครับผม นี่ จุดนี้จะลงได้สองทางนะครับผม โอ้นะครับ นี่ด้านบนก็ มีน้ำตกที่อย่างพรานต่ายพูดนะครับ สวยงามเนาะ ดูนะครับผม บรรยากาศตอน8 โมงเช้านะครับผม นี่ตรงด้านถ้ำด้านในก็จะเป็นโถงถ้ำเข้าไปนะ เดี๋ยวหลังจากนี้พรานต่ายก็จะพาเข้าไปนะครับผม นี่โอ้ยสวยงามนะครับผม เพราะว่าสิ่งที่เราเข้ามานะครับ ธรรมชาติ ในป่านะครับ พรานต่ายก็ มีความสุขมากนะครับ เหมือนกับ FC ที่ตามเข้าพรานต่ายเข้ามานะครับ ว่ามีความสุขขนาดไหนนะ โอ้ย ยังไงขอพักก่อนนะครับ ก่อนเข้าถ้ำเนาะ อ่ะขอ ดื่มน้ำก่อนนะครับผม เราก็เดินมาตั้งไกลนะครับ นี่เรามาถึงแล้วจุดหมายที่เรา มาตามหาวันนี้นะครับ เป็นถ้ำสหายแล้วก็เป็นถ้ำสัตว์ที่เคยอยู่จุดนี้นะครับผม หลังจากนี้เราก็จะพา FC ลงไปเนาะ โอ้ขอดื่มน้ำก่อนครับ ไปครับผม หลังจากนี้เราก็จะ พาทุกคนนะครับ เข้าไปสำรวจถ้ำนะว่า ด้านใน มีความ มืดหรือว่าถ้ำมีขนาดใหญ่หรือว่าเป็นยังไงนะครับ ผมไปดูกันเนาะ โอ้นะครับผมไป นี่นะครับ แนวถ้ำเราก็ เป็นลักษณะ มืดนะครับผมแบบ เหมือนกลางคืนนะนี่ เราลงมาด้านในนะครับ ผมก็จะเป็นแนวโถงนะ โอ้นะครับผม ซึ่ง มันจะมีความชื้นนิดนึงนะครับผม โอ้ พรานต่ายก็ไม่ได้เอาไฟมานะครับผมซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ ในแนวที่เราชี้ไปนะ คือเป็นโถงใหญ่นะครับ ประมาณ ลึกเข้าไปคนอยู่ได้เป็นร้อยนะครับ จุดนี้นะนี่ พรานต่ายก็เข้ามา จุดนี้นะครับ ต้องขออนุญาตด้วยนะครับผม โอ้เหมือนรังแตนนะครับผมนะ น่าจะเป็นรังแตนนะครับ เห็นไหมนะ แม่มันเต็มเลยนะ พรานต่ายไม่เข้าใกล้นะครับ โอ้เห็นก่อนนะ นี่นะครับผมบรรยากาศตรง หน้าถ้ำนะครับ ก็เป็นแนวน้ำตกนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ ด้านในก็เป็นโถง เป็นหิน ที่สหายเคยอยู่นะครับผม สหายท่านไหนเคยอยู่จุดนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ซึ่งอยู่ที่ภูหลักควายนะครับ นี่คือถ้ำสนะนะครับ นี่จุดนี้ก็เป็น พื้นที่ น่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ทาง นายพรานก็น่าจะมาอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้คือหลบฝนได้นะครับผม แล้วก็มีแหล่งน้ำตลอดปีนะครับ สวยงามนะครับผมจุดนี้นะ ที่เราพาเข้ามาชมมาดูเนาะแต่เสียดายนะครับ พรานต่ายไม่ได้ถือไฟเข้ามานะ โอ้มืดมืดนะครับ เป็นโถงลึกนะ นี่ฝั่งนู้นก็น่าจะประมาณ20 เมตรนะครับ เข้าไปลึกเข้าไปนะ แต่มันจะแคบต่ำลงไปเรื่อยๆ ก็สามารถอยู่แล้วก็หลบซ่อนตัวได้ของสหายนะครับ อ่ะ ในแนวนี้ก็จะเป็นหินนะครับ ซึ่ง ยุคหลังๆนี่คือ น่าจะมีคนมางัดนะครับ น่าจะมาหาของดีหรือเปล่า นะครับจุดจริงๆแล้วจุดนี้หินก้อนนี้นะครับ นี่มันจะเรียงรายเหมือนสนะนะครับ แต่ว่า คนก็มาหาของดีหรือว่าเป็นกลุ่มไหนไม่รู้นะครับ มาหา ปืนหรือหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นของดีเนาะ นี่ด้านในก็หน้าฝนน่าจะมีน้ำไหลออกมานะครับ แล้วก็จะมีถ้ำเม่นเนาะ มืดนะครับผม นี่ ในแนวหินแนวอะไรก็ โอ้พรานต่ายก็ไม่น่าเลยเนาะน่าจะเอาไฟมาด้วยนะครับ พรานต่ายก็ไม่คิดว่ามันจะมืดขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่ ด้านในมืดนะครับผม แต่มาด้านนอกนี่คือ นี่ จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ สูงขึ้นไปเลยนะ นี่ลมแรงนะครับผม ด้านนอกก็ ในแนวหน้าถ้ำก็จะเป็นลักษณะยาวนะครับ แล้วก็มีแหล่ง น้ำตกไหลลงมานะครับ อันนี้คือเป็นถ้ำสหาย ในอดีตการก็มี คนนะครับมาอาศัยอยู่นะครับ เป็นจุดหนึ่งเนาะที่สวยงามนะครับ ที่พรานต่ายพามาชมวันนี้นะ โอ้เราก็ได้มาสำรวจเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าพรานต่ายก็สำรวจพอคร่าวๆนะครับ เพราะว่า ไม่มีไฟนะครับผม ถ้าจะมุดเข้าไปก็ไม่มีไฟเนาะ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็มืดๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เรา ไม่เตรียมอุปกรณ์มานะครับผม อ่ะ นี่นะครับผมสิ่งที่เราเข้ามานะครับ ป่านะครับผม นี่ สิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับ เราก็แบ่งอาหารแบ่งขนมเนาะให้กับเจ้าที่นะครับผมนะ มาเด้อนะครับผมนี่พรานต่ายวันนี้พรานต่ายมาเที่ยวป่านะครับ มาขอ สำรวจถ้ำนะครับผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับนี่ เราก็ให้ขนมไปนะครับ นะครับจะท้วงจะติงกันนะครับผม เพราะว่า จุดที่เราเข้ามาคือเป็นป่าลึกเรามาคนเดียวด้วยนะครับ ก็เสียวๆนะครับผม นะ ขนมแล้วก็นมนะครับผมเดี๋ยวพรานต่าย แกะให้นะครับผม กินนะครับผม พรานต่ายใช้ปากกัดเลยนะ นะครับผมกินเด้อเด้อนี่ มาอยู่มากินมาให้มันอิ่มนำสำราญ บ่มีแต่แอลกอฮอล์นะครับผม บางที่นี่คือที่เราไปนะ ชอบ เหล้าขาวนะครับ เจ้าที่นะ อันนี้คือพรานต่ายก็ให้แค่ขนมเนาะอ่ะ ยังไงก็ พรานต่ายขอกินขนมก่อนนะครับผมเพื่อ เดินทางกลับนะครับ ไม่มีแรงเนาะ นี่ มันจะมืดนิดนึงนะครับผม พรานต่ายก็หามุมกล้องดีๆนะ อ่ะขอ ทานขนมก่อนครับผม อ่ะนะครับผม หลังจากนี้นะครับผมเราก็ได้สำรวจคร่าวๆเลยเนาะ ว่าลักษณะถ้ำที่คนเคยอยู่เคยอาศัยเป็นยังไงนะครับผม อ่ะหลังจากนี้เราก็จะเดินออก จากป่านะครับผมเพื่อ กลับบ้านเนาะ ยังไงก็ เดินออกจากป่าพร้อมกันครับผมไป นะครับ อ่ะนะครับผมเราก็ได้สำรวจเรียบร้อยเลยนะครับ ในแนวน้ำตกแนวถ้ำสนะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเป็นถ้ำสัตว์ และก็สหายเคยอยู่อาศัยนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในป่าลึกนะครับ วันนี้พรานต่ายก็ได้พามาชมมาเที่ยวแล้วนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ เป็นจุดที่สวยงามนะครับ ผม นี่ อ่ะนะครับ ผมหลังจากนี้นะครับ พรานต่ายก็จะออกจากป่าแล้วนะครับ ผม หลังจากนี้นะครับ ผมพรานต่ายก็จะออกจากป่านะครับ จึงเดินทางกลับเนาะ อ่ะนะครับ ผม EP นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดินป่าเที่ยวป่า นะครับ ผมชีวิตประจำวันของพรานต่ายนะครับ พา FC มาเที่ยวมาชมนะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เห็นนะครับ ที่ในกลางป่าลึกเนาะเดี๋ยวยังไงพรานต่ายก็จะทำ คลิปดีๆนะครับ ผมออกมา ให้ FC ได้ชมนะครับ ผมนะยังไงก็ติชมได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพรานต่ายสายป่า และก็เพจนะครับพรานต่ายสายป่านะครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม อ่ะยังไงก็ EP นี้นะครับผมพรานต่ายก็ลา FC ไปตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ